การ กลับคำเพราะว่าสินค้า นะโดยเฉพาะเทสลาเนี่ย ถูกผลิตจากประเทศจีน นะครับถ้าถูกส่งมาจากสหรัฐอเมริกาบอกให้มีการกีดกันทางการค้าแน่นอนฮะ เทสลาก็จะโดนกีดกันไปด้วยประกอบกับ นะฮะถ้าจีน กีดกันทางการค้ารถของเทสลาบ้าง เทสลาต่างหากที่อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าลำบากจึงส่งผลทำให้อีลอน มัสก์ต้องเปลี่ยนท่าทีอย่างกระทันหัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศต้องจับตามองฮะตอนนี้เรื่องของศาลโลกเข้ามามีอิทธิพลหลังจากมีการออกคำสั่งอย่างเด็ดขาด โดยไม่มีการกล้าออกหมายจับ ต้นฮะ กู้ภัยก็แข่งกับเวลาเร่งค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุดินถล่ม ฝังกลบในปาปัวนิวกินี กู้ภัยแข่งกับเวลาเพื่อเข้าทำการค้นหาผู้ประสบภัยนะครับดินถล่มครั้งรุนแรงที่สุดในปาปัวนิวกินี แต่จากการเข้าถึงพื้นที่เป็นไปอย่างยากลำบากเนื่องจากดินถล่มเข้าทับเส้นทางทั้งหมดเลยทีเดียว คาโบสุนะครับน้องหมาซึ่งเป็นขวัญใจชาวเน็ตกลับดาวหมาแล้วนะครับด้วยอายุ สิบแปด ปี อะไรคาโบสุ สุนัขสายพันธุ์ชิบะขวัญใจชาวเน็ตซึ่งเป็นที่รู้จักกัน ใน มุมมองบนโซเชียลมีเดียนะครับเป็นสัญลักษณ์บนสกุลเงินคริปโต นะครับ โค้ชคอยส์ตายแล้วด้วยอายุ สิบแปด ปี นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของอินเดีย ปรากฏว่าตอนนี้ร้อนจัดนะครับอุณหภูมิสูงสุดถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับ กลายเป็นพื้นที่ทางเหนือของอินเดียเผชิญกับคลื่นความร้อนอย่างต่อเนื่องสัปดาห์ที่ผ่านมาอุณหภูมิสูงสุดฮะ ถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียส เลยทีเดียวนะครับในขณะที่นาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกาโชว์เหนือฮะดำน้ำเล่น โอ เอ็กซ์ นะครับ กลาง ไทม์สแควร์ นาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกานะครับทำเก๋นะครับเข้าทำการโชว์ นะครับดำน้ำ ใน ไทม์สแควร์ แถมเปิดโอกาสให้ประชาชนมาแข่ง โอ เอ็กซ์ กับนักประดาน้ำผ่านกระจก โดยมีประชาชนให้ความสนใจถ่ายภาพ และทำกิจกรรมจำนวนมาก นะครับในขณะที่จีนพูดชัดนะครับ ซ้อมเพื่อทดสอบยึดไต้หวัน กองบัญชาการ ยุทธการยุทธภูมิของตะวันออกแห่งกองทัพปลดแอกประชาชนจีน แถลงว่าการฝึกซ้อมรบภายใต้รหัสนะครับ สวอน สองศูนย์ สี่ สองศูนย์สองสี่ เอ นี้มีการทดสอบความสามารถในการเข้ายึด การโจมตี รวมถึงการควบคุมพื้นที่ของไต้หวัน นะครับในขณะที่หน่วยงานไซเบอร์ของจีน เริ่มพัฒนา แอล แอล เอ็ม ที่ฝึกฝนมาจากปัญญา ปรัชญาและแนวคิดของสีจิ้นผิง หน่วยงานไซเบอร์ของจีนกำลังอยู่ระหว่างการพัฒนานะครับปรัชญาการทำงานและแนวคิดของ ทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงทำให้ คุณสามารถศึกษานะครับปรัชญาของผู้นำจากทุกที่ได้ทั่วโลกนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ในขณะที่อีลอน มัสก์นะก็เอายังไงแน่ฮะปรากฏว่าเปลี่ยนใจไม่เห็นด้วยที่สหรัฐอเมริกาจะรีดภาษีรถ อี วี อีลอน มัสก์ประธานเจ้าที่บริหารและผู้ก่อตั้ง เทสลา ได้กล่าวกับบรรดานักลงทุนด้านเทคโนโลยีที่กรุงปารีสนะครับว่าไม่เห็นด้วยที่สหรัฐอเมริกาใช้มาตรการรีดภาษีรถยนต์ไฟฟ้าจากจีน ซึ่งเป็นการกลับลำแบบหน้าตาเฉยนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเคยเตือนไว้เมื่อเดือนมกราคมว่า ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจีนจะโค่นค่ายคู่แข่งทั่วโลก อาจไม่มีอุปสรรคทางการค้ามาทำการกีดขวาง มัสนะครับกล่าวเขาไม่สนับสนุนมาตรการที่บิดเบือนกลไกตลาดจากการที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกา ได้มีการลงนามขึ้นภาษีศุลกากรสินค้านำเข้าจากจีนหลายรายการรวมถึงรถไฟฟ้า เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมการผลิตภายในสหรัฐอเมริกาเองนะครับ เพราะสาเหตุหลักๆก็รถ เทสลาก็ผลิตจากประเทศจีนในขณะที่ปูตินก็ซัดเซเลนสกี้หมดความชอบธรรมหลัง อยู่ครบวาระห้าปีแต่ไม่ยอมที่จะเลือกตั้ง ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียออกมาตั้งคำถามเกี่ยวกับความชอบธรรมในการดำรงตำแหน่งของผู้นำ ยูเครนโวโรโดมีร์เซเลนสกี้ซึ่งบริหารประเทศครบห้าปีแต่ยังไม่มีแผน จัดการเลือกตั้งใหม่ พร้อมเตือนว่านี่อาจจะเป็นอุปสรรคทางกฎหมายหากรัสเซียและยูเครนเปิดการเจรจาสันติภาพ ยูเครนอยู่ภายใต้กฎอัยการศึกหลังจากถูกรัสเซียทำสงครามรุกรานล่วงเข้าปีที่สามด้วยเหตุนี้เซเลนสกี้จึงยังไม่ได้ประกาศจัดการเลือกตั้งใหม่แม้หมดวาระตำแหน่งห้าปีในสัปดาห์นี้ก็ตาม ซึ่งทั้งตัวเขาและบรรดาชาติพันธมิตรของยูเครนก็เห็นว่าการตัดสินใจที่เหมาะสม อยู่ในสภาวะสงครามในขณะที่ เหตุการณ์ดินถล่มที่ปาปัวนิวกินีที่อ่านไปก่อนหน้านั้นก็มีบ้านเรือนประชาชน หนึ่งพันหนึ่งร้อย หลังนะครับถล่ม แล้วก็ถูกทับ มีคนสูญหายกว่าสามร้อยคนตามรายงานของสื่อท้องถิ่น ในขณะที่ คำสั่งนะ ก็เรียกว่ายิวสะอึกอีกปรากฏว่ามีคำสั่งให้อิสราเอลระงับปฏิบัติการโจมตีราฟาในทันที คณะผู้พิพากษาศาลยุติธรรมนะครับของสหรัฐอเมริกาขอไปฮะ ผู้พิพากษาศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ หรือที่ที่เรียกกันว่าศาลโลกมีคำสั่งวันนี้ให้อิสราเอลต้องยุติปฏิบัติการโจมตีทางทหารที่เมืองราฟา ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาในทันทีซึ่งเป็นคำตัดสินฉุกเฉินสำคัญหลังจากที่แอฟริกาใต้ยื่นฟ้องกล่าวหาอิสราเอลว่า มีเจตนาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ นะครับแม้ ไอ ซี เจ จะไม่มีกลไกบังคับใช้สิ่งเหล่านี้ทว่า คดีดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่าปฏิบัติการโจมตีกาซากำลังทำให้อิสราเอลถูกโดดเดี่ยวจากนานาชาติ มากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่กองทัพยิวเริ่ม เคลื่อนพลเข้าสู่ราฟาในเดือนนี้โดยไม่สนใจแม้แต่เสียงเตือนจากพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดอย่างสหรัฐอเมริกา ประเด็นไฮไลท์ที่น่าสนใจวันนี้ถ้านำมาวิเคราะห์ ก็คงจะเป็นสงครามในยูเครน สงครามในยูเครนตอนนี้ก็ครบรอบห้าปี นะครับที่เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนเนี่ยครบวาระการบริหารแล้วนะครับในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินนะบอกว่า สิ่งที่เซเลนสกี้เป็นอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าหมดความชอบธรรม เซเลนสกี้ไม่ได้เป็นผู้ปกครองประเทศอีกต่อไปในขณะที่ ยูเครนกำลังเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า ประกาศกฎอัยการศึกสงครามจนถึงขณะนี้ยูเครนยังคงพ่ายแพ้นะครับในสหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะสนับสนุนยูเครนอย่างเต็มรูปแบบ มีความพยายามให้ ยู เอ็น ทำการยึดทรัพย์สินของทางรัสเซียและก็เอาส่วนเกินที่ได้กำไรมาไปส่งให้กองกำลังของยูเครน นะครับในขณะที่ยูเครนเองตอนนี้ก็โหยหาข้อเรียกร้อง ต่างๆเพื่อให้ตัวเองช่วยได้รับการช่วยเหลือนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็พยายามสนับสนุน นะครับให้ยูเครนเนี่ยใช้อาวุธที่ได้จากสหรัฐอเมริกาอังกฤษเข้าทำการโจมตีภายในประเทศของรัสเซียบ้าง นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็ปฏิเสธไม่ให้โจมตีในขณะที่รัสเซียก็ใช้วิธีการตอบโต้นะครับถ้าสหรัฐอเมริกายึดทรัพย์สินของรัสเซีย รัสเซียก็จะออกกฤษฎีกายึดทรัพย์สินของสหรัฐอเมริกาเช่นกัน เรื่องของ ไอ ซี ซี หรือศาลโลก นะครับต้องยอมรับนะว่า ไอ ซี ซี หรือศาลโลกเนี่ยนะครับกำลังเป็นประเด็นสำคัญที่ว่ามีคำสั่งด่วนขึ้นมา หลังจากที่มีแอฟริกามีการขอให้มีการดำเนินคดีกับเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอล นะครับแต่สหรัฐอเมริกาก็มีการขวางทุกวิถีทาง ที่จะไม่ให้มีการออกหมายจับหลังจากที่อัยการขอให้มีการออกหมายจับทั้งสองฝ่าย นะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของฮามาสนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของอิสราเอลแต่จนถึงขณะนี้ ก็ปรากฏว่า พอมีคำขู่ออกมาว่าจะมีการเล่นงานผู้พิพากษาของ อิสราเอลปรากฏว่าคำพิพากษาก็สั่งให้ระงับ หยุดยิงนะฮะเป็นการชั่วคราวโดยใช้คำสั่งของศาลโลก ซึ่งแนวโน้มที่อิสราเอลจะยินยอมนั้นมีโอกาสแทบเป็นไปไม่ได้เลย นะครับในเรื่องของอีลอน มัสก์นะครับตอนแรกก็สนับสนุนนะครับให้ มีการตั้งภาษี ขัดขวางการนำเข้าสินค้าของจีนโดยเฉพาะรถไฟฟ้าตอนนี้อีลอน มัสก์เปลี่ยนท่าที นะครับหลังจากการประชุมวีว่าเทคโนโลยีที่กรุงปารีสนะครับบอกว่าทั้งผมและเทสลาไม่เคยเรียกร้องมีการรีดภาษีเช่นนี้อันที่จริงแล้วผมเซอร์ไพรส์มากด้วยซ้ำ ที่ได้ยินข่าวว่าอะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคต่อการแลกเปลี่ยนเสรีหรือกลไกการตลาด ไม่ใช่เรื่องเดิมทั้งนั้นนะครับเทสลาสามารถแข่งขันได้ดีในตลาดจีนโดยปราศจากกำแพงภาษีหรือ อุปโลมผ่อนผันใดๆจึงไม่สนับสนุนเรื่องของกำแพงภาษี ย้อนหลังเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาอีลอน มัสก์เคยเตือนว่าผู้ผลิตรถไฟฟ้าจีนกำลังโค่นค่ายคู่แข่งจากทั่วโลก หากยังไม่มีการตั้งกำแพงภาษีสกัดกั้นไว้เขาพูดกับนักวิเคราะห์ในเช่นนั้นเพราะว่าไม่มีการตั้งอุปสงค์ทางการค้าขึ้นมา พวกเขาจะโค่นค่ายรถยนต์ส่วนใหญ่ในโลกได้อย่างแน่นอนเพราะพวกเขาเจ๋งมากจริงๆฮะนั่นก็เป็นเรื่องการ กลับคำเพราะว่าสินค้า นะโดยเฉพาะเทสลาเนี่ย ถูกผลิตจากประเทศจีน นะครับถ้าถูกส่งมาจากสหรัฐอเมริกาบอกให้มีการกีดกันทางการค้าแน่นอนฮะ เทสลาก็จะโดนกีดกันไปด้วยประกอบกับ นะฮะถ้าจีน กีดกันทางการค้ารถของเทสลาบ้าง เทสลาต่างหากที่อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าลำบากจึงส่งผลทำให้อีลอน มัสก์ต้องเปลี่ยนท่าทีอย่างกระทันหัน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน